สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายพี่น้องสายด่วนแอดมาหน่อยมากแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงยายไพขออนุญาตลงตำลาวนะคะต่อไปนี้ยายไพสิมาลงตำลาวนะคะตรงนี้ขออนุญาตก่อนเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตช่องนี้ลงตำลาวให้นะให้เด้อพี่น้องเด้ออ่ากะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องมาเบิ่งค่ะสรุปสรุปบนล่างนะคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดตอกฤษณาเนาะเพิ่นบอกว่าข้างบนเด่นห้ากับสามนะคะ
แม่นอยู่บ่
เออเพิ่นเด่นห้ากับสามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสามหนึ่งกับ สามห้านะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเก้าสามหนึ่งอ่าเก้าสามห้านะจ๊ะสาระข้างล่างเพิ่นบอกว่าเก้ากับสาม เก้าสอง สามสอง เก้าสามและสามสามพะนะสำหรับแนวทางชุดสรุปนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดต่อกฤษณะนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อยายไพท่านได้ลงให้นะพี่น้องต่อไปนี้ยายไพสิพยายามลงให้คลิปให้สรุปแนวทางให้นะคะพี่น้องต่อไปนี้เนาะ เอ่อสิ แนวทางของแอดบีวันนาพระจันเพิ่นว่ามื้อนี้เด่นเก้าเนาะเพิ่นว่าเก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดนะจ๊ะค่ะเป็นเบิ้ลกับสี่สี่ แปดแปด เก้าเก้าเนาะเม็ดเดียวเก้าสี่ว่าซั่นพี่น้องสามตัวสองเก้าสี่ สองเก้าแปดและสี่เก้าแปดนะคะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นฟันเพิ่นบอกว่าจวดเก้าสี่เด้อพะนะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นสามตัวบ่รู้ว่างวดที่แล้วเข้าบ่นอนใจยายไผเห็นก็เลยเอามาลงให้เบิ่งถ้าพี่น้องเคยพอเนาะพี่น้องเนาะน่าจะเข้าเนาะค่ะเพิ่นให้หน้าหลายคู่เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเนาะค่ะรอเลยว่าสั้นสามเจ็ดสาม เก้าสามเจ็ด เจ็ดสี่แปด เก้าสี่แปดนะคะแล้วก็สามเจ็ดแปดเอ้ยเจ็ดสามแปด เก้าสามแปด เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็เก้าสี่เจ็ดนะคะมีอยู่แปดชุดเนาะพี่น้อง สามตัวเทิงนะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยหรือว่าผู้ใดเคยเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาตัวค่ะลงวังหันน่าจะบ่ใช่อันนี้น่าจะเป็นของแท้นะมาตัวค่านะคะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างสามกับสองว่าสั้นเลขมักหกเก้าสาม ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสองและสามแปดเก้านะคะสำหรับแนวทางของมาตัวค่าเนาะ ผู้ใดมักแนวทางหรือว่ารอแนวทางขอมาหลายนะคะพี่น้องคะทางเพจเนาะขอแนวทางมาตัวค่าแนเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ ยายไพ่กะเอามาลงอันมึงอันมึงหันน่าจะบ่แม่นนะคะพี่น้องคะอันมึงหันอาทิตย์ละยายไพ่ลงไปอ่าคลิปแรกเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรโบราณว่าซั่นยายไพ่ก็บ่หาบ่ค่อยพอเนาะเด่นแปดกับศูนย์เนาะค่ะ อ่าแปดสี่แปดสองหนึ่งแปดนะคะเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งและศูนย์ศูนย์เอ่อศูนย์สองแล้วก็แปดเก้า แปดเก้าถึงว่าจะออกแล้วก็นารุ่นได้พี่น้องงวดนี้นะคะพี่น้องคะเนาะแปดเก้าเจ็ดเก้านะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนล่างนะคะเด่นแอสแสงเดือนนะคะเด่นตัวเดียวแขนๆคือแปดแปดอีหยังมาเนาะว่าสั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมากระจวดจ้าได้ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางมึงหันลงบนให้แล้ว อ่าค่ะเอา รูปสองรูปเอาไว้ติดกันแล้วสิเห็นแค่รูปเดียวรูปสองบ่เห็นเนาะพี่น้องเด่นแต่ข้างเทิงมาเบิ่งค่ะมาเบิ่งข้างล่างนะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเด็กตากเนาะ ยายไพ่ขออนุญาตขยายนะคะขออนุญาตปากกาขีดน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะเพิ่นบอกว่าแถวแรกมีศูนย์หก หนึ่งหก สามหก เจ็ดหกก็คือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ห้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและศูนย์สามอีกแถวหนึ่งคือหนึ่งสอง หนึ่งสาม สามสอง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่งหนึ่งและสามสามมากระจวดสำหรับแนวทางชุดเต็มล่างเด็กตากนะคะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายด่วนพี่น้องคะสายด่วนสองสายเลยมื้อนี้สายแอดไต้ฟ้ากับแอดหมาน้อยอยู่น้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าสายด่วนแอดไต้ฟ้าบอกว่าสามห้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์เม็ดเดียวแกนๆมากกระจวดว่าสั้นสำหรับแนวทางสายด่วนแอดไต้ฟ้าเนาะส่วนมากสายด่วนแอดไต้ฟ้าบ่ค่อยมีเด้พี่น้องเอาผู้ใดมักจวดน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับขาดล่างสองพะนะงวดที่แล้วก็ดับสองงวดนี้ก็ดับสองว่าสั้น สำหรับแนวทางดับขาดล่างงวดนี้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบอกว่าวิ่งบนโตเดียวแขนๆของเอราชนกงวดนี้เด่นหกงวดที่แล้วเด่นหกก็มาหกงวดนี้เด่นหกคือเก่าหกอีหยังใดดีล่ะพี่น้อง หกอะไรดีว่าสั่นพี่น้องคะแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยเนาะสำหรับแนวทางเด่นบนตัวเดียวของเอ็ดรัชนกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางเสือขับดาบพี่น้อง เสือขับดาบเพิ่นจะมาคือกันกับสายด่วนเนาะค่ะเพิ่นจะมาตอนวันเลขออกเนาะค่ะพี่น้องขยายบ่ได้บ่ได้หลายนะพี่น้องเนาะไอ้ยาไพ่ขยายให้นะคะเพิ่นบอกใครผู้ใดอยากวัดใจก็คือสามสองนะคะห้าสามสอง แปดสามสอง วัดใจเก้าสามกับสามสองแต่ว่าเพิ่นฟันเม็ดเดียวก็คือสามสองนะคะสำหรับแนวทางเสือขับดาบ ผู้ใดมักชุดเต็มเพิ่นนะคะผู้ใดชอบชุดเต็มนะคะเด่นเก้า ไผมักชุดเต็มมื้อนี้เอ่อเลขเด่นยายไพ่บ่อยากลงให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอ่อเลขเมื่อเพิ่นมาศูนย์ศูนย์นะคะพี่น้อง เพิ่นมาศูนย์ศูนย์
มันเทียนมันล็อกเลยครับ
ถ้าให้เด่นบนอย่างเดียวนะจะเด่นหกกับเจ็ดเนาะสำหรับแนวทางของยายไพงวดนี้เนาะเด่นหกกับเจ็ดดับล่างศูนย์เอาเด่นบนอย่างเดียวก็แล้วกันนะคะหกกับเจ็ดนะคะพี่น้องเนาะเด่นบนอย่างเดียวหกกับเจ็ดหรือว่าจะเด่นบนล่างก็ได้งวดนี้ยายไพเด่นหกกับเจ็ดนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนสองตัวบนตรงงวดที่แล้วเขาหกสองมาเบิ่งค่ะงวดนี้แอดแพนแพนให้มานะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นแปดหนึ่งแปดหกแปด เท่านั้นนะพี่น้องไปกลับนะคะ วิหนึ่งแปดตรงกับเลขฝันยายไพเลย หนึ่งแปดตรงกับเลขฝันยายไพเนาะ หาหนึ่งแปด ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดตัดบนนะคะตัดบนของแอดเพิ่นเพิ่นบอกว่าห้าสองหกหนึ่งสามสองศูนย์ห้าและแปดสามนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดตัดล่างเพิ่นเนาะค่ะหนึ่งแปดหนึ่งห้าไอ้หนึ่งแปดสองห้าศูนย์สองห้าเก้าและสองแปดนะคะมักตัวใดก็จวดจ้าตามเพิ่นอ่า ยายไพก็เป็นผู้หาแนวทางมาให้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เงินเทวดายังพันโลงเนาะพี่น้องงวดนี้เนาะค่ะเงินเทวดาบอกว่าเด่นบนสองได้พี่น้องเด่นที่สุดก็คือสองเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สองเจ็ดและสองเก้านะคะพี่น้องคะแล้วก็ข้างล่างเด่นหาห้าสาม ห้าเจ็ดและห้าเก้าอ่ากันบนล่างนะคะหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามและแปดหนึ่งนะคะพี่น้อง มากระจวดจาดฟาดบึมใดเออพ่อหนึ่งสามบ่อันเอาบ่ หนึ่งสามบ่อ่ำต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขขันน้ำมนต์นะคะพี่น้องคะเลขขันน้ำมนต์เพิ่นบอกว่าสองหกศูนย์ห้านะคะพี่น้องสองหกศูนย์ห้า สองเก้าศูนย์ห้าก็ได้เอาไปจับลองเบิ่งนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่าแอดมรกตเนาะสรุปมือนี้เด้อพี่น้องหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด สี่หกสี่เจ็ดและสี่หนึ่งนะคะบนกันล่างว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดมรกตเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะแอดเจเน็ตนะคะสองตัวล่างแอดเจเน็ตเนาะเพิ่นมีอยู่ที่สามห้า สามหก สามเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดสำหรับแนวทางของแอดเจเน็ตนะคะพี่น้องคะกะยายไพขอบคุณทุกสำนักได้พี่น้องค่ะที่ได้แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของใบเต็มว่าสันแอดส่วนแตงพี่น้องแคปหน้าจอสามตัวบนสองตัวบนล่างนะคะเพิ่นเด่นหกกับเก้าเนาะสำหรับแนวทางของแอดส่วนแตงหรือแอดฟินิกโค้งสุดท้ายยังบ่ทันได้เห็นมาได้พี่น้องสำหรับแนวทางของแอดส่วนแตงเนาะ ไผมากระจวดจาดฟาดเบิ่มตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเพิ่นเด่นเก้ากับหกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาแล้วค่ะไปรอแนวทางแอดสายด่วนแอดหมาหน่อยนะคะสามสี่ สามห้า สามหกมักตัวใดกระจวดตามเพิ่นนะคะงวดที่แล้วรุดแต่ว่าชุดเต็มนะคะชุดเต็มของแอดมาหน่อยนะคะเข่านะคะงวดที่แล้วเข้าหกสองงวดนี้มาเบิ่งค่ะสายด่วนจะมาบอนะคะพี่น้องค่ะมักกระจวดจ้าสำหรับไพล่อสายด่วน ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดดีเพิ่นบอกว่าวัดดวงไปเลยมื้อนี้หกสาม เก้าหกสามตรงกันกับแอดหมาน้อยเด้พี่น้องสามหกเมื่อกี้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าทะเลไทยว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดซินโคราชนะคะพี่น้องคะแอดไปหายใจมองใดหายใจทางดังคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นเจ็ด เจ็ดแปดหก เพิ่นเน้นเจ็ดแปดนะคะส่วนเจ็ดหกและแปดหกเป็นตัวรองนะคะสำหรับแนวทางของแอดซินโคราชเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะแนวทางของแอดแวนเนาะเพิ่นบอกว่าขนมไทยมื้อนี้เด่นศูนย์นะคะเพิ่นบอกว่าศูนย์สามจัดไปศูนย์หก เก้าสี่ เก้าสาม ศูนย์สี่ เก้าศูนย์สามนะคะจงร่ำรวยเงินทองโชคลาภไหลมาหา เอฟ ซี กับยายไพสุขู่สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มนะคะชุดเต็มของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้าเก้าหก ห้าเก้าแปด ห้าเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าแปด เก้าศูนย์นะคะแล้วก็จะมีตัวรองนะคะหาหนึ่งหกหาหนึ่งแปดอุ้ยหาหนึ่งแปดสามตัวสามตัวเลขยายไพ่ฝันเลยเด้อพี่น้องแล้วก็ห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์นะคะสำหรับแนวทางของ สามตัวบน และสองตัวบนแอดรัชนกนะคะมาเบิ่งค่ะสรุปโค้งสุดท้ายของแอดคมเด่นเก้า เก้าห้าหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดและหนึ่งเจ็ดสำหรับแนวทางของแอดคมนะคะต่อไปแล้วจ้าอันนี้เป็นแนวทางมือคลิปนี้จะยาวแน่เนาะพี่น้องเนาะอยากเอาลงให้เบิ่งอีกรอบนึงเราจะมี รอบอีกหนึ่งเนาะตอนแนวทางของแอดอ่า จะมีอีกรอบนึงอีกคลิปนึงเนาะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทาง ของอาจารย์เอกสิทธิ์ยังมามาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของอันแอด เอ่อ คนไทยหัวใจสิงเนาะพี่น้องเด่นสองกับสี่พี่น้องแคปหน้าจอมีสองตัวและ สองสามตัวมือนี้มีตำเล่าเด้อพี่น้องเด้อยายไพ่อยากบอกว่ามือนี้ยายไพ่สิเบิ่งลงตำเล่าช่องนี้เนาะคะช่องช่องยะช่องอีกช่องนึงยายไพ่ยังยังมีปัญหาอยู่นะคะลงบ่ทันใดๆเนาะ อาจจะขออนุญาตลงช่องนี้นะอย่าฝ่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อลงรวมกันช่องนี้ก็ได้นะคะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางตำเล่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอ่า เอเต้นะคะเอเต้เพิ่นบอกว่าสี่หกห้า สี่หกหกนะคะหกห้า สี่ห้าและสี่หกตัวเน้นของเพิ่นนะคะชวนชุดเต็มยายไพ่ก็ขอบคุณอ่า สำหรับแนวทางของแอดเต้หลายๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาอีกเพิ่นบอกว่าเด่นล่างนะเด่นล่างงวดที่แล้วเข่าศูนย์ศูนย์นะคะงวดนี้ไม่ชนจับเก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หกและศูนย์เจ็ดสำหรับแนวทางของแอดเต้คือกันนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างอีกคือเก่านะคะเก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์พะนะงวดนี้กับสิบศูนย์ศูนย์อีกคือเก่าได้พี่น้องเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้ามาปิดท้ายด้วยแนวทางของไอตูนไอตูนเลขวิ่งสายสองนะคะของแท้แน่นอน แต่ว่าเป็นสายสองให้ซีมาไอตูนให้ซีมาได้พี่น้องมือนี่ไอตูนให้ซีมานะคะ ผู้ใดมักแนวทางไอตูนส่วนสายสองเออส่วนสายหนึ่งพี่น้องคะบ่ายสองโมงสามห้านะคะ ประมาณนี้ยายไพจะลงบ่ทันยายไพจะโพสต์ให้นะคะพี่น้องยายไพก็ขอบคุณไอตุนหลายๆที่แบ่งปันแนวทางนะคะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ โชคดี สวัสดีจ้า